สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่อีกครั้งใน 10 Minute Podcast 10 นาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันนะครับ วันนี้พี่อยากชวนเธอสำรวจชีวิตตัวเองหน่อยครับ เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ อยากพูดภาษาอังกฤษแต่ปากมันไม่ขยับ เพราะฝังใจว่าฉันโง่ภาษา ทั้งที่เรียนจบมาตั้งนานแล้ว อยากเริ่มทำธุรกิจแต่ไม่กล้า เพราะเคยขายของเล่นตอนประถมแล้วเจ๊งเลยเชื่อว่าฉันไม่มีหัวเรื่องการค้า หรือทนอยู่กับแฟนที่ toxic เพราะเชื่อลึกๆว่าคนอย่างฉันคงหาดีกว่านี้ไม่ได้หรอก เรามาคิดว่าสิ่งที่ขังเราไว้คือความสามารถที่ไม่พอ แต่พี่อยากจะบอกความลับให้นะ ในฐานะที่พี่ทำงานกับศักยภาพมนุษย์มาเยอะเนี่ย สิ่งที่ขังเธอไว้ไม่ใช่กำแพงปูน ไม่ใช่กรงเหล็ก แต่มันคือความทรงจำต่างหากครับ วันนี้พี่มีเรื่องเล่า2เรื่องที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าทำไมชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด ถึงยอมจำนนให้กับพันธนาการที่เปราะบางที่สุด และเธอกำลังเป็นหนึ่งในนั้นอยู่หรือเปล่า เรื่องแรก ลองจินตนาการภาพช้างตัวโตเต็มวัย น้ำหนักเป็นตันๆในคณะละครสัตว์ ช้างตัวนี้มีพละกำลังมหาศาลเลยครับ มันใช้งวงของมันเนี่ยยกท่อนซุงได้เลยครับ มันพังกำแพงได้ครับ แต่เชื่อไหมครับ เวลาที่ควานช้างผูกมันไว้ เขาใช้แค่เชือกเส้นเล็กๆ ผูกขาหน้ามันไว้กับเสาไม้ธรรมดาครับ ถ้าช้างตัวนั้นแค่กระตุกขาเบาๆทีเดียว เชือกก็ขาดกระจุยแล้ว แต่ทำไมมันถึงยืนนิ่งยอมถูกล่ามอยู่อย่างนั้นเป็นปีๆ คำตอบคือ มันถูกล่ามด้วยเชือกเส้นนี้ตั้งแต่ตอนที่มันยังเป็นลูกช้างครับ ตอนมันตัวเล็กๆ เชือกเส้นเนี้ยมันแข็งแรงมากสำหรับลูกช้าง มันพยายามดิ้น เจ็บ ยิ่งมันพยายามกระชากมันยิ่งเจ็บ ไม่ออกครับ พยายามหนีและ ล้ม ลูกช้างเรียนรู้จากประสบการณ์ซ้ำๆว่าฉันสู้เชือกเส้นนี้ไม่ได้ ฉันหนีไปไหนไม่ได้แล้ว เวลาผ่านไปช้างโตขึ้น ตัวใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้นเป็นร้อยเท่า แต่ mindset ของมันยังเท่าเดิม ทั้งที่มันรู้สึกถึงแรงดึงที่ข้อเท้า ทันทีที่มันรู้สึกถึงสิ่งนั้น โปรแกรมเก่าในหัวมันจะทำงานทันที ยอมเถอะ สู้ไปก็เจ็บตัวเปล่าๆ เคยลองแล้ว มันเลยหยุดสู้ ทั้งที่ตอนนี้มันมีพลังพอที่จะกระชากเสาทั้งต้นให้หลุดออกมาด้วยซ้ำ เธอเองก็เหมือนกันหรือเปล่า เชือกที่ล่ามเธอไว้ คือคำวิจารณ์ของครูตอนป.4 หรือเปล่า คือคำพูดดูถูกของแฟนเก่าเมื่อ5ปีที่แล้วหรือเปล่า เธอกำลังเอาขีดจำกัดในอดีตมาตัดสินศักยภาพในปัจจุบันอยู่หรือเปล่า ถ้าเรื่องช้างยังไม่เห็นภาพพอมาดูการทดลองทางวิทยาศาสตร์บ้างครับ นักวิจัยเนี่ยเขาลองเอาตัวหมัดครับ มาใส่ในขวดโหลครับ แล้วปิดฝา คือปกติเนี่ยตัวหมัดมันจะกระโดดสูงมากครับพอมันกระโดดแบบป๊อก หัวมันชนกับฝาขวด แล้วมันก็เรียนรู้ว่า เฮ้ยกระโดดสูงแค่นี้พอนะเดี๋ยวเจ็บ แล้วมันก็กระโดดเตี้ยลง เตี้ยลง จนไม่ชนฝา ทีนี้ นักวิจัยเปิดฝาขวดออกครับ ทางออกเปิดกว้างสู่อิสรภาพแล้วครับแต่เชื่อไหมครับ ไม่มีหมัดตัวไหนแม้แต่ตัวเดียวที่กระโดดออกมาได้เลยครับ พวกมันยังคงกระโดดสูงเท่าเดิม เท่าที่สมอง มันจำกัดไว้ครับ หรือ invincible ceiling ครับ เพดานที่มองไม่เห็น ในทางจิตวิทยาเราเรียกภาวะนี้ว่า learn helplessness คือการเรียนรู้ที่จะยอมจำนน คือการที่สิ่งมีชีวิตเชื่อว่าทำอะไรไปก็เปล่าประโยชน์ จนเลิกพยายามไปเองทั้งที่สถานการณ์จริงมันเปลี่ยนไปแล้ว โอกาสมันเปิดกว้างแล้ว ในมุมมองของวิศวกร มนุษย์เราเติบโตขึ้นทุกวันครับ ฮาร์ดแวร์ของเธอร่างกายวุฒิภาวะ connection เงินทุนมันอัปเกรดขึ้นตลอดเวลาครับ ตอนเด็กเราอาจจะไม่เก่งเลขนะครับ แต่วันนี้เธอมีเครื่องคิดเลขครับเธอมี AI ครับ ตอนจบใหม่ๆเธออาจจะพูดไม่เก่งครับแต่วันนี้เธอผ่านโลกมาเยอะขึ้นครับเธอมีเรื่องเล่าเยอะมากขึ้นครับ แต่ปัญหาคือซอฟต์แวร์เธอยัง run เวอร์ชั่นเดิมครับ ความเชื่อเดิมครับ มันเลยเกิด error ครับ ศักยภาพมีครับแต่ดึงออกมาใช้ไม่ได้ วิธีแก้มีทางเดียวครับคือต้อง retest ทดสอบระบบใหม่ เธอต้องลองกระตุกเชือกดูอีกครั้งครับ เธอต้องลองกระโดดให้สูงกว่าเดิมดูอีกครั้ง ที่บอกว่าทำธุรกิจไม่เป็นเนี่ยลองศึกษาใหม่ดูหรือยัง ในยุคที่มีเครื่องมือช่วยขนาดเนี้ย ที่บอกว่าไม่มีเวลาเนี่ยลองบริหารเวลาใหม่ดูหรือยัง ในวันที่เธอเป็นนายตัวเองได้มากขึ้น อย่าเชื่อข้อมูลเก่า มากเกินไป โลกมันเปลี่ยน ตัวเธอก็เปลี่ยน สุดท้ายนี้พี่อยากบอกข่าวดีให้กับเธอครับเชือกที่ล่ามขาเธออยู่หรือฝาขวดที่ครอบหัวเธออยู่ครับ มันไม่มีอยู่จริงแล้ว สิ่งที่ขังเธอไว้มีแค่ความคิด ของเธอเท่านั้นครับ วินาทีที่เธอตัดสินใจว่าพอกันทีฉันจะไม่ยอมจำนนอีกต่อไปแล้ว วินาทีนั้นแหละ เชือกที่ดูแข็งแกร่งนักหนา จะขาดสะบั้นลงเหมือนด้ายเปื่อยๆลองขยับขาดูสิครับ ลองทำในสิ่งที่กลัวดูสิครับ ลองหาโอกาสใหม่ๆดูสิครับ แล้วเธอจะตกใจว่าเฮ้ย ฉันทำได้นี่หว่า ลุงงี้ทำตั้งนานแล้ว อย่าปล่อยให้ปมในอดีตมาขโมยอนาคตที่ยิ่งใหญ่ของเธอไปครับ เธอไม่ใช่ลูกช้างตัวนั้นแล้วครับเธอคือพญาคชสารที่ทรงพลังลุกขึ้นมาสะบัดเชือก แล้วเดินหน้าไปสู่ชีวิตที่เธอคู่ควรครับ ใครที่พร้อมที่จะปลดล็อกตัวเองแล้วพิมพ์มาบอกพี่หน่อยใต้คลิปนะครับเชือกขาดแล้ว แล้วเจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ